สวยแซ่บไม่แพ้กัน ชมพู่ อารยา แอฟ ทักษอรกับงานอีเวนต์ล่าสุด นับวันเนี่ยยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรที่ล่าสุด แอฟนั้นได้มาอีเวนต์เปิดตัวสมาร์ทโฟนและแก็ดเจ็ต The New Samsung Galaxy และชุดที่แอฟใส่มางานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าทำตะลึงมองไม่ละสายตากันเลยทีเดียว โดยสาวแอฟนั้นได้สวมใส่ชุดเดรสสีน้ำตาลแหวกหลังแบบลึกมาก ลุคนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากแอฟ ทักษอรแล้วก็ยังมีตัวแม่ตัวมัมอย่างชมพู่ อารยามาด้วยล่ะค่ะงานนี้ โดยชมพู่ อารยามาด้วยลุคเดรสสีดำสุดเซ็กซี่ เผยให้เห็นความแซ่บด้านในแบบชัดเจน จนทำเอาแฟนคลับเนี่ยรอชมถึงกับฮือฮาและก็กรี๊ดส่งเสียงร้องเรียกดังลั่นห้างไปเลยค่ะ งานนี้สวยแซ่บเผ็ดไม่แพ้กันเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ